คลิปนี้จะพาทุกคนมาเพาะเห็ดโคนน้อยลงฟางกันแบบง่ายๆกันนะครับ
ก่อนอื่นเราจะต้องทำน้ำหมักเพื่อแช่ฟางก่อนนะครับ ทีนี้ก็ใส่กากน้ำตาลลงไปนะครับ ใส่กากน้ำตาลลงไปสักกิโลหนึ่งครับ อ่ะได้แล้วแหละ นี้ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียนี่น่าจะประมาณครึ่งโลได้นะครับ นี่ก็เป็นรำข้าวนะครับรำข้าวรวมนะครับ รำข้าวผสมใส่ไปสักประมาณ สามสี่ กิโลประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะครับทุกคน ผมว่าใช้ไม้คนมันไม่สะใจนะ คือมันจะไม่รู้ว่าพวกปุ๋ยยูเรียแล้วก็กากน้ำตาลมันละลายหรือยังนะครับผมใช้มือเลยก็แล้วกันครับ ปุ๋ยละลายหมดแล้วนะครับ ละลายไวมากเลยนะ หลังจากที่คนจนเข้ากันเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไปเอาฟางเพื่อมาแช่นะครับ แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับทุกคน นี่ก็คือก้อนฟางที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมกะว่าจะใช้สักครึ่งก้อนพอนะครับ เพราะว่าก้อนเชื้อเห็ดโคนนะผมได้มาแค่ห้าก้อนนะครับ ก็น่าจะใช้ฟางไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับทุกคน แช่ไว้สักหนึ่งคืนนะครับ หรือว่าสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็หมักฟางได้น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาเชื้อเห็ดนะครับ มาลงก้อนฟาง แต่ก่อนอื่นผมจะเอาฟางที่แช่น้ำอยู่เนี่ย เดี๋ยวเอามาพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพักไว้ในลักษณะนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะเอาก้อนเห็ดนะครับ มาผสมอาหารเสริมนะครับ เพื่อที่จะเอาเห็ดลงฟางนะครับทุกคน ทุกคนนี่ก็คือก้อนเห็ดโคนน้อยนะครับ ได้มาจากดาวสยามฟาร์มนะครับทุกคน ได้มาทั้งหมดห้าก้อนนะครับ แต่ละก้อนคือดอกเห็ดเขาออกมากันแล้วนะครับ เชื้อเห็ดกำลังเดินเลยนะครับ ผมก็จะเอามายี เอามายีใส่อาหารเสริมที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ใส่รำเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคน นี่นะทุกคน โอ้ ดอกนี้น่าจะ เอาไปทำกับข้าวได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเอาทิ้งนะครับทุกคน ออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มายีในลักษณะนี้นะ ทุกคนพอยีก้อนเชื้อเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่อาหารเสริมนะครับ ที่ทางสวนทางฟาร์มเขาให้มานะครับ ใส่ลงไป ก็ ใส่รำลงไปนะครับ น่าจะกิโลครึ่งได้นะครับทุกคน ทีนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ผมว่ามันทำยากนะทุกคน ผมว่าเทเลยดีกว่า เทลงในลักษณะนี้เลยดีกว่า มันน่าจะ ผสมง่ายกว่า โอเคครับทุกคน ผมว่าเท่านี้น่าจะได้แล้วแหละ ทีนี้เราจะเอาไปลงฟางกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะใช้กระมังนี้ทำเป็นบล็อก ของ ก้อนเห็ดโคนน้อยนะครับ โอเค เราไปทำกันครับ ก่อนอื่นใส่ฟางลงไปก่อนนะครับ นี่เป็น ชั้นแรกนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะได้สักกี่ชั้นนะครับ จากนั้นก็โรยเชื้อครับ จากนั้นก็พรมน้ำหน่อยนะครับ น้ำที่ใช้นะครับ น้ำที่ใช้ก็คือน้ำที่แช่ฟางนะครับ แล้วก็ใส่ฟางอีกนะครับ เป็นชั้นที่สอง ทำไมถึงชั้นสุดท้ายเนี่ยจะต้องใส่เต็มนะครับ ไม่ได้เป็นตรงกลางเพราะว่า อ่าถ้าเห็ดมันเกิดขึ้นมามันก็จะขึ้นมาข้างบนด้วยนะ แต่ชั้นล่างสุดเนี่ย ข้างล่างเราไม่ได้เน้นให้เห็ดออกนะครับ เราจะเน้นที่ด้านข้างนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้เชือกนี้รัดก้อนฟางให้เขาอยู่ทรงนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนผมทำเชือกในลักษณะนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะ คว่ำกระมังนี้นะครับ แล้วก็จะมัดเชือกนะครับ สภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปไว้ตรงนี้นะครับ เห็นนะทุกคนผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ พอมาวางเสร็จนะครับก็จะเอา สุ่มไก่นี้คลุมอีกทีนะครับแล้วทีนี้ก็เอา หาผ้าหาอะไรมาคลุมสุ่มไก่ให้มันอบอยู่นะครับทุกคนนะโอเคไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวอีกห้าวันเรามาเปิดดูนะครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะครับสำหรับการเพาะเห็ดโคนน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเปิดดูด้วยกันนะครับว่าเห็ดโคนน้อยที่เพาะมันจะออกขนาดไหนนะครับทุกคนมาเรามาลุ้นด้วยกันเลยนะครับ ละเห็นละ เต็มเลย นี่ ถือว่า เชื้อเดินดีอยู่นะทุกคนนะ นี่ครับทุกคนพอเพาะลงฟางได้ประมาณ ห้าหก วันนะครับทุกคนเห็ดโคนน้อยก็จะเริ่มออกใยนะครับ เราจะมาทำการตัดใยกันนะครับ แล้วทีนี้ก็ทิ้งไว้อีกประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ เราค่อย มาเก็บเห็ดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็น่าจะไม่ถึงสัปดาห์หรอกทุกคน ประมาณ สี่ห้า วันนี่แหละ น่าจะ มีดอกเห็ดขึ้นมาให้เราเก็บได้แล้วนี่ตอนนี้ก็มีเห็ดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่เนาะ นี่ทุกคน ไปเดี๋ยวทำการตัดใยกันทุกคน ตามจริงต้องใช้น้ำฉีดนะครับ แต่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ไปทุกคน ฉีดกัน นี่นะครับ มืดละทุกคนมืดละ การตัดใยเห็ดโคนน้อยเนี่ยก็คือการเปิดให้อากาศเข้าๆนะครับ แล้วก็เราฉีดน้ำให้เส้นใยเขาขาดนะครับ ผมทำฟางก้อนเดียวนะครับทุกคน เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ผมทำเป็นก้อนฟางแบบกลมๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ใช้ก้อนเห็ดอยู่ทั้งหมดห้าก้อนด้วยกันนะครับ เป็นก้อนเอ่อเป็นชุดที่ผมเอามาทดลองปลูกนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากทำการตัดใยเสร็จนะครับ ทีนี้ผมก็จะคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็สักประมาณห้า ห้าถึงเจ็ดวันเดี๋ยวผมจะมาดูอีกครั้งครับ คลุมไว้ก่อน โอเคครับ อีกห้าถึงเจ็ดวันเดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันนะครับทุกคนนะ ทุกคนเดี๋ยวผมพาดูเห็ดโคนน้อยที่ผมเพาะไว้นะครับ พอดีเนื่องจากเป็นการปลูกครั้งแรกเนาะเป็นการเพาะครั้งแรกก็ อ่าก็เลยไม่มีประสบการณ์นะครับ แล้วทีนี้ เห็ดมันงอกจนแบบมันเก็บกินไม่ได้แล้วครับ คือมันคือมันใหญ่เกินมันมันมันแก่ไปแล้วครับ เสียดายมากเลย วันนี้วันที่วันที่ห้านะครับ ก็ผมตัดใยนะเมื่อวันที่สามนะครับ นี่ก็ได้สองวัน แสดงว่าวันที่สามตอนเย็นผมทำการตัดใยเสร็จ วันที่สี่ตอนเช้าเนี่ยต้องเก็บแล้วนะครับ ถ้าไม่เก็บก็นี่แหละนะครับ วันนี้วันที่ห้าละนะครับ ผ่านมาสองวัน ก็เรียบร้อยเลย เห็ดแก่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้กินไม่ได้นะครับ อ๋อเสียดายมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเก็บนี่แหละ อ่าพวกที่ยังยังกินได้อยู่นะครับ เสียดายเสียดาย อืม พอดีเพื่อนมานะครับ เพื่อนอยากดูก็เลยว่าจะเปิดให้เพื่อนดูนะครับ สำหรับผมเองผมคิดว่าอีกประมาณ สองสาม วันถึงเก็บได้ที่ไหนได้นะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันต้องเก็บหลังจากที่ตัดใย นะครับ หลังจากที่ตัดใยเสร็จเนี่ย วันรุ่งขึ้นนี่ก็ต้องเก็บแล้วนะครับ นี่นะทุกคน เสียดายโอ้ นี่ทุกคน โอ้ยเสียดายเลย <laughs> อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเก็บเท่าที่ได้นะครับ เสียดายเลยนะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือเป็นการ ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์ไปนะครับ ครั้งหน้าก็จะ ต้องรีบเก็บแล้วรู้ละทีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันทุกคน นี่ครับ อืม เสียดายเสียดาย ยัง เดี๋ยวเก็บเห็ดเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน มูลีบ้างไงบ้าง มูลีออกไปก่อนเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน <laughs> หมาไม่เล่นด้วยครับทุกคน มาฮัน มูลีเบิ้ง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 เก็บเห็ดก่อนเบิ้งหลายเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อืม มาฮัน อย่างละฮะ โอ้เสียดายมากครับทุกคน ได้แกงใหญ่ๆเลยแหละเนี่ย อือหือ โอ้ยเสียดาย <laughs> พอดีเพื่อนมาดูนะครับ เพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะครับก็คุยให้เพื่อนฟังแล้วทีนี้ ก็จะชวนมาดูนะครับว่ามันจะไปถึงไหนแล้ว ที่ไหนได้โอ้โหเกิดจนแก่แล้ว เสียดาย เก็บเห็ดเข้าไปครับมันมันมัน มันเกิดจนมันแก่ไหมครับ เสียดายแห้งนึกว่าแต่มันบ่ทันออกนะ เบิ่งทีล่ะเสียดายแห้ง แกงมื้อแลงนั่นแหละเนาะแฮม โอ้ย พอได้แกงอยู่เนาะ
มันแก่มันเน่าเลยเนาะมันดำ
อันข้างเทิงนี่กินบ่ได้แล้วครับมันแก่ครับ ได้แต่โตนี่ล่ะ
ครั้งหนึ่งสามสิบกิโล
ไอ้หำได้ไปอยู่บ่
บ่ทันหูเลยผมทันโทษถาม
อ๋อ
มันคล้ายๆเฮ็ดเบื่อขี้ข้วยเนาะ
แม่น
เพราะมันแห้งละ
เออ
เฮ็ดเปิดขึ้นมาเฮ็ดเบื่อดิ ยาวไว้แห้งยืดยืดไว้แห้ง
เสียดายแฮง เฮาเบิ่งอยู่ก็คือถ้ามัน
เขาให้เก็บซ้ำนี่ล่ะเขาให้เก็บน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
ก็คือถ้ามันเป็นแบบนี้มันกินบ่ได้อยู่แล้ว
แม่น
โอ้ย
ตัวมันเฒ่าแห้ง
เสียดายว่ะ
ครั้งแรกมันยังดอก
เออ
ธรรมดา ถ้าบ่ฮู้ถ้าบ่เป็นจังซี่บ่ฮู้
อืม นี่แหละเพื่อนผมนี่แหละมาขอดู <laughs> ก็เลยได้เปิดขึ้นก็เลยได้เห็นอู้ถ้าไม่งั้นแบบ เอาไว้เป็นสัปดาห์นี่คือ
นี่เคยนี่ คือนี่หลายแฮง
น่าจะไม่ได้กินนะไม่น่าจะไม่ได้เก็บเก็บมาในวุฒิต้องเก็บเป็นบ่
นี่หลายแฮง ฝั่งนี้หลายแฮง นี่เบิ่งเดี๋ยวนี้
อืม
นี่เบิ่งเดี๋ยว นี่
โอ้
นี่เต็มเลย
ต้องเก็บเป็นบ่
ฮะ
ถ้าเก็บเป็นก็เก็บเลยเด้อ เสียดายเลย
มันบ่เป็นเห็ดปวกเนาะเป็นเห็ดโคนเห็ดอิหยังอีติ
โต๊ะ งัดลงเด้อเบิดแบบงัดให้มันได้อันนี้มันมานำนะ
เดี๋ยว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 นะ
เนี่ย เนี่ยนะให้มันได้ขามานำนะ
มันเป็นสีมันขาด มันขาดดูสินี่ดูสิ
งัดลงนะโต๊ะนี่โต๊ะโต๊ะคล้ายๆโต๊ะเด็ดเอาเด้นะ
บ่
เออ
เอานี่มันเหลือเนี่ย
โอ้ยอันนี้กินบ่ได้แล้ววะมันดำละ ถิ่ม
เสื้อมันเป็นแบบไหนมันเป็นผงบ่หรือเป็นหยังหรือจังได
บ่ก็เป็น ก้อนเห็ดนี่ดิคือก้อนเห็ดนางฟ้าเออ
บ่ เอาเฟืองถม
เฮาก็เอามาขยายลงอะนะ
รสชาติเป็นแบบใดเนาะ มันคล้ายๆเห็ดปวกบ่
ก็ น่าสิคือกับเห็ดปวก
โอ้เสียดายแฮะ
อืม พุดมาแบบสีเลย
นี่เอาซะได้บ่
เออ
อ้าว เสื้อมันออกไปหมด <laughs>
โอ้แม่เฮาเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นค่อยเก็บโอ้โหถ้ามื้ออื่นนี่นะ เรียบร้อยอีกแม่นบ่
อืม
โอ้ได้เป็นแกงอยู่เด้เบิดนี่เบิด นี่ได้ประมาณเท่านี้ทุกคน ได้หนึ่งแกงนะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมจะคลุมไว้อีกนะครับ เดี๋ยวอีกสัก เอ่อเดี๋ยวจะดูเรื่อยๆนะครับทุกคน มันต้องดูเรื่อยๆแล้วเพราะว่าทิ้งไว้ สองสาม วันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ มันก็จะ ออกในลักษณะนี้นะครับเสียดายมากเลยนะครับแก่ทิ้งไปเลย <laughs> โอเคครับทุกคน เสียดายเสียดาย